สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยเช่นเดิมนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องฝาก คำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแก้ไขสูตร A ให้นะครับแก้ไขสูตร A ให้พอดี แอดจับชุดแมทมาผิดนะต้องขออภัยนะครับขอบคุณสำหรับ สมาชิกที่ทักท้วงมานะครับ พอดีแอดจับชุดไว้หยิบใบมาผิดเนาะ สูตรนี้หลักสิบพลาดไปหลักสิบพลาดไปแอดคำนวณผิดต้องขออภัย นะ ว่ากันใหม่สูตร A จริงๆเป็นใบนี้เนาะแต่ว่า ก็ แก้ไขให้นะครับแก้ไขให้สำหรับสูตรหลักสิบหลักหน่วย นะครับเดินยาวๆนะครับเดินยาวๆ ฝั่งละ5ตัวเหมือนเดิมนะครับ เดินทั้งหมด27 28งวด นะครับ28งวดนี้จะมาไหม นะครับ วิธีการคำนวณตามนี้เลยเนาะใครจะนำไปใช้งานก็ ตรงนี้เลยนะ หลักสิบ หลักหน่วยนะครับบวก5คงที่บวก1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ล้านแต้มเลยหลัก10 9 0 1 2 3ฝั่งนี้ก็6 7 8 9บวกไป5เป็น4 9บวก5เป็น4ประมาณนี้เอง มีจุดเปลี่ยนอยู่แค่ท้ายนี้เอง นะครับ ตั้งแต่ออก18นะครับ18 14นะ4 5 1 7 2 9 7 0นะครับ 7 0 6 9 2 3 7 9 9 0 8 3 3 8 9 5 5 7 8 2 8 3 3 6 9 2 3 0 5 7 0 7 03 10 58 09 06แล้วก็02เนาะ งวดนี้นะครับคำนวณหลัก10ได้5 6 7 8 9นะครับสำหรับ10ล่างหลักหน่วยล่าง7 8 9 0 5นะครับจับชุดกันเลยนะครับ จับชุด งวดประจำวันที่16มิถุนายนนะครับสูตร A เนาะ ได้เหมือนเดิม1 2 3 4 5 5 5 25ชุด25ชุด นะครับ25ชุดตรง ตัวที่วงมาจากไหน ก็มาจากสูตรเก่าสูตรเดิมสูตร B สูตร C นะครับสูตร B สูตร C ของเรานั่นแหละนะครับ สูตร C 2สูตร สูตร B ก็2สูตร ตั้งแต่งวดที่ออก38มาเนี่ยมาครบเลยก็เลยจับชุดไว้ สูตร C ก็เหมือนกันตั้งแต่ออก38เนี่ยเขาจะมาครบเหมือนกัน นะ ถ้าจับเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ ตัวที่ชน เปลี่ยนจาก เก่านะครับก่อนหน้านี้ก็ชนอยู่ที่5 2 5 4 7 2เนาะ แต่ทีนี้เมื่อสูตร A เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ที่หลัก10ก็จะเป็นตัว65แทน ทีนี้ชนแค่ชุดเดียวเลยทีนี้ สบายเลยเนาะ65 65ชุดเดียวเลย นะครับชุดเดียวจริงๆนะครับ ชุดเดียว65ชุดเดียว จริงๆเขาชน ไม่ใช่65ชุดเดียวนะ ถ้าจับ สูตรเด่นมาเทียบ ถึงจะเป็น65แต่ว่าถ้า เอาเฉพาะ3สูตรนี้ชน มันก็จะมีตัวไหนบ้าง จะมี57นะ7557นี่ นี่เห็นไหม7557แล้วก็55ด้วยนะ ก็จะเน้นอยู่ที่5นี่แหละ55ถ้าเบิ้ลใครชอบเบิ้ล นี่55ตัวนี้ก็55 3ชุดเนาะ มี5อะไรอีก มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้เนาะ มีแค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าชนนะ เพราะ5775ก็ตัวกลับตัวนี้อยู่แล้ว ชนอยู่ที่3ชุด นะ ชนอยู่ที่3คู่นะครับ3คู่55 56 55 65 75นะ ก็แค่นี้ก็หาลอตเตอรี่ดูนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ ถือว่า ทิ้งไป นะครับ พอสูตรพลาดเราก็ต้องทิ้งเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน ชุดนี้มาจากไหน จะมีให้ดูอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตร นั้นก็คือ สูตร G นะครับสูตร G สูตร G สูตร D สูตร E แล้วก็ นั่นก็ผ่านไปเอามาสูตร G ก่อน ข้ามมาสูตร G ก่อนแล้วกัน สูตร G เนี่ย วิธีการคำนวณ ก็18 19งวดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่ที่น่าสนใจก็เลยข้ามมาให้ดูก่อน เห็นไหม คำนวณได้คู่ก็ได้คู่ตัวเลขจะเป็นเลขคู่หมด ได้คี่ก็เป็นคี่หมด นะฝั่งนี้ได้คู่นะสูตรวิธีการคำนวณก็แค่3หลักมาบวกกันบวก1คงที่อันนี้บวก5คงที่ นะ ตัวนี้นะครับสูตร G เนาะ เขาไม่มาครบแต่ว่าที่สังเกตก็คือ ถ้าเป็นคู่เนี่ย แน่นอนตัวชนมาแน่นอน หรือถ้าเป็นคี่ก็ ตัวชน ไม่มาก็จะไขว้ได้นะ มาดูสุดท้ายเลย ฝั่งนี้คี่ฝั่งนี้คู่เพราะฉะนั้น แน่นอนละ เลขงวดนี้อาจจะไม่ใช่02ไม่ใช่24ไม่ใช่68อะไรเงี้ย ไม่ใช่06อาจจะเป็นแบบนี้นะคู่คี่มาแบบนี้นะ แล้วก็58อย่างนี้นะ10อย่างนี้0 03อย่างนี้07อย่างนี้ จะไม่ใช่ จะไม่คี่ หมดเลยจะไม่คู่หมดเลยก็จะเป็นคู่คี่นะครับ จับชุด เพราะฉะนั้นถ้ามาจับตรงนี้ นี่ ถ้ามาจับตรงนี้ เขาจะไม่มี55แล้วก็ไม่มี75แล้วจะเหลือ65ชุดเดียวที่ตรงกัน นะครับ ถ้าจับตรงนี้เพราะฉะนั้นที่มาที่ไปคือ คัดเน้นอยู่ที่65ตัวนี้เห็นไหม ส่วน45มาจากไหน45ใช้สูตร อันนี้ก็คือ ถ้าใครชอบเลข4แต่แอดไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่แต่ว่า เอาให้ดูว่ามัน ชนเลขเด่น ล่าง ทั้งหมดทั้งมวลเด่นล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย9ชุด9สูตรเนี่ย ถ้าไม่พลาดเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่พลาดเลย ก็จะเป็นเลข4 5แทนตัวที่เราไม่คาดคิด สรุปถ้าใช้เลขเด่น ไม่เกี่ยวกับเลข10หน่วย นะ ไม่เกี่ยวกับ10หน่วยล่างเนี่ย ก็จะได้เลข4 5นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่น่าสนใจก็4 5กับ6 5ใครชอบแบบไหน ลองพิจารณาดูนะครับ สมมติว่าถ้าเป็น65สูตรที่มีเลข4เนี่ย เขาก็จะพลาด ไป3สูตรซึ่งก็เป็นไปได้ ความเป็นไปได้เยอะกว่าสูตรมาครบหมดเลยนะครับ แอดวิเคราะห์แบบนี้ นะสูตรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันจะมาครบ มันเป็นไปได้ยากนะครับเป็นไปได้ยากนะครับเอาสัก 30% เท่าไหร่กันเนี่ย45เนี่ย ส่วน 70% เนี่ยแอดให้65นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวชอบ65แต่ว่าถ้าใคร จะเอาเลขเด่นอย่างเดียวนะเลขเด่นก็โอกาส ถ้าใช้หลายสูตรมันก็โอกาสผิด เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าถ้าสูตรไม่พลาดจริงๆเนาะย้ำกันอยู่เรื่อยนะ ก็คือ45นะครับน่าสนใจเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมาก็ได้ทั้ง2ชุดนี้หรือจะไม่มาสักชุดก็เป็นไปได้นะครับ อยู่ที่ วิจารณญาณของท่านนะครับนำไปใช้งานอยู่ที่ดวงของใครของเรานะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะทุกกำลังใจนะครับเราก็พยายามจะหาสูตร ที่ดีๆมาแนะนำสมาชิกนะครับส่วน จะมีโชคร่วมกันหรือไม่นั้นก็อยู่ที่วาสนาของเรา นะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ